สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ ก็มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็พูดผิดพูดถูกต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า นะคะ ปี หกสี่ นะคะ แนวทางฮานอยสามนอย สูตรวัดใจสามนอยนะคะ แอดให้เด่นเจ็ดกับเด่นสองไปนะคะ เน้นรูดที่เจ็ดกับสองนะคะ ก็มาสรุปนะคะ รอบพิเศษนะคะ อันนี้พิเศษนะคะ อันนี้ปกติ อันนี้ V นะคะ พี่น้อง เอาแบบย่อๆ อันนี้เขียนผิดนะคะ รอบพิเศษนะคะ ออกแปดแปดนะคะ แปดแปดเราไม่เข้านะคะ สามสี่หกนะคะ สามสี่หกก็เราไม่เข้าอีกนะคะ พี่น้อง รอบปกติ เจ็ดแปดนะคะ ตัวชอบนะคะมาเนาะ นี่ตัวเด่นมาเน้นรูดที่เจ็ดมานะคะ ตรงๆนะคะ ส่วนปกติบนนะคะ ศูนย์ศูนย์สามนะคะ มาตัววิ่งนะคะ พี่น้อง ตัววิ่งของเรามาเนาะ แอดเจาะไม่เข้าเนาะ ส่วนรอบ V นะคะ รอบ V วี ไอ พี เจ็ดสี่นะคะ ถ้าพี่น้องรูดนะคะ รูดก็เข้าอยู่แล้วนะคะ เจ็ดสี่ แต่ว่าแอดเจาะไม่เข้าเนาะ ส่วน สามศูนย์หก นะคะ นี่ นี่มาสองเด้งนะคะ พี่น้อง แอดเจาะไม่เข้าสรุปมารอบเดียวรอบปกติล่าง เจ็ดแปด นะคะ พี่น้อง ส่วนสองต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ไม่มาเนาะ ก็สูตรนี้ก็เกิดจากการคำนวณนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมด้วยความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องแอดเพียรพารวยนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แอดก็ได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องวันที่ ยี่สิบแปด เดือน ห้า ปี หกสี่ นะคะ แนวทางฮานอยสามนอย สูตรวัดใจสามนอยนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจคำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ยังชอบเจ็ดอยู่นะคะ พี่น้อง เจ็ดกับสี่นะคะ เจ็ดนี่มาดีดีมากเลยนะคะ รู้แต่ว่าแอดชอบนะคะ พี่น้อง พี่น้องจะเห็นต่างไม่ว่ากันเนาะ วิ่งหนึ่งสามแล้วก็เก้านะคะ พี่น้อง แอดก็เจาะแค่สองคลิปนะคะมีคลิปฮานอยนะคะมีคลิปสูตรวัดวัดใจนะคะหนึ่งคลิปแล้วก็ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะพี่น้องพี่น้องชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดก็เจาะ ตัวเด่นอย่างละห้าห้าคู่เท่านั้นนะคะไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ มาเจาะคู่เก้ากันนะคะเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดแปดอีกแล้วเนาะมาแล้วมาอีกได้นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่มาแล้วมาอีกได้นะคะพี่น้องสามารถวิ่งรูดได้ถึงเจ็ดศูนย์นะคะ ส่วนสี่นะคะสี่ก็มีคู่สี่หนึ่งนะคะ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่เก้านะคะอย่าลืมไปกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆนะคะ แอดชอบนะคะพี่น้อง เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เก้านะคะเน้นรูดที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะ เน้นรูดเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะคะเพราะว่าแอดยังชอบ เจ็ดอยู่นะคะพี่น้อง อ่าพี่น้อง คอมเมนต์มานะคะว่า อ่า เจาะ เจาะรอบไหนนะคะพี่น้องจ๋าก็ยังเป็นสามนอยอยู่นะคะยังเป็นสามรอบอยู่นะคะนะคะก็รอบแรกก็จะมีรอบพิเศษนะคะปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ ถ้าพี่น้องชอบในแนวทางเฉพาะกิจนะคะพี่น้องก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางของเฉพาะกิจได้นะคะพี่น้องเพราะว่าสังเกตดู ก็เข้าบ่อยอยู่นะคะพี่น้อง ก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยๆปังๆทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะโชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ